สวัสดีครับ วันนี้ผมมาถ่ายคลิปด้านนอกบ้าน เย้ ได้เปลี่ยนมุมใหม่บ้างนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาพาคุณผู้ชมขึ้นเครื่องบินไปยังทวีปแอฟริกา วันนี้เราจะไปเที่ยวชมสัตว์ในทวีปแอฟริกากันนะครับผม วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทัวร์ชีวิตและประวัติของเหล่าไฮยีน่าครับ ไฮยีน่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในอันดับสัตว์กินเนื้อวงหนึ่งนะครับ พร้อมกับสี่สายพันธุ์ของไฮยีน่าที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับ ไฮยีน่าเป็นวงที่เล็กอันดับห้าในอันดับสัตว์กินเนื้อนะครับ และเป็นหนึ่งในชั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เล็กที่สุดนะครับผม ถึงแม้ไฮยีน่าจะมีความหลากหลาย แต่ไฮยีน่าก็เป็นสัตว์ที่เป็น แต่ไฮยีน่าก็เป็นสัตว์ที่ที่มีเอกลักษณ์และสำคัญและมีความสำคัญต่อระบบนิเวศในในทวีปแอฟริกาเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ไฮยีน่ามีลักษณะรูปร่างคล้ายกับสุนัขหรือหมาและหมาป่าหรือสุนัขป่า แต่จริงๆแล้วไฮยีน่าไม่ใช่สุนัขนะครับผม แต่ไฮยีน่าเป็นสัตว์ที่อยู่ในวงย่อยที่ใกล้ชิดกับวงของเสือและแมว และวงของชะมดและอีเห็นมากกว่านะครับผม ก็จบไปแล้วสำหรับประวัติของไฮยีน่านะครับ ใครชอบของประวัติใครชอบประวัติของไฮยีน่าก็ก็อ่ามาดูคลิปกดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะครับ วันนี้แอดมินฉลามเล่าเรื่อง ก็คงต้องปิดความสนุกไว้เพียงเท่านี้ เรามาเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ